แล้วดูว่าหมีเนี่ยจะอยากเล่นของใครมากที่สุด
ก็ต้องของหมามาอยู่แล้ว
โอ้ ดูแล้วอึดอัดมากเหมาะกับการให้หมีเข้าอยู่มากๆเลยครับ
เมื่อกี้ไม้ได้ดูมันกระโดดสูงปี๊ดเลยอ่ะ
เฮ้ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมฮะแล้ววันนี้มาตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะผมก็คือเราจะมาเปย์เจ้าหมีกันเอง ก็ล่าสุดนะผมใน stream นะครับผมให้หมีเนี่ยมาเปิดของในเกมให้ซึ่งดูมันดีมาก ต้องมีสีม่วงสักอันเหรอวะ ไอเคมึงอย่าหวังให้ได้สีทองมึงอย่าหวังให้ได้สีทองมึงอย่าหวังให้ได้สีทอง หมีต้องได้คอนโดเดี๋ยวผมไปซื้อของเปย์หมีเลยครับทุกคนนะดูมันดีจนผมรู้สึกว่ากูไม่ต้อง stream นะให้มัน stream เองไหมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปย์ของให้หมีไม่ว่าจะเป็นคอนโดแมวของเล่นแมวอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมาทั้งบ้านเลยนะผมก็คือมากันหมดเลยนะอยู่เนี่ยตอนนี้มี2คนที่รออยู่เป็นแม่ผมกับน้องสาวผมแล้วพี่ชายกับน้องชายเนี่ยคือกินข้าวอยู่นะก็เลยมาเปิดคลิปคนเดียวก่อนอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมให้เล่นกันด้วยทุกคนเดี๋ยวจะให้ที่บ้านเนี่ยซื้อของเล่นคนละ1ชิ้นนะผมแล้วดูว่าหมีเนี่ยจะอยากเล่นของใครมากที่สุด
ก็ต้องของหมามาอยู่แล้ว
พูดไปอันนี้มาม่าคือคนที่บอกว่ากลัวแมวตอนแรกครับทุกคนไป ผมจะร้านมันใหญ่จริงร้านมันโคตรใหญ่เลย ผมคิดว่า
ที่นี่ใหญ่มาก
ร้านใหญ่เกินดูดิอันนี้คืออะไรแฮมหรือไส้กรอกหรือแซลมอน
มันมีรถเข็นด้วยนะ
ดูดิมีฟิชโชด้วย รถเข็นเนี่ยผมว่าน่าซื้อไว้รอมันโตกว่านี้ก่อนเพราะตอนนี้มันประมาณ3เดือนเองถ้าสมมติว่ามันโตแบบสัก5-6เดือนเงี้ยผมว่าอาจจะมีแบบว่าพาไปข้างนอกบ้าง ใครอยากให้มันพาไปไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูด้วย ใช่ดูเห็นแล้วแบบ
สรุปใครเล่น
เราอยากเล่นเองคือเราอะต้องสวมวิญญาณเป็นแมวไว้คนเข้าใจปะเราถึงจะเข้าใจมัน
เขาต้องซื้อของไปล่อด้วยใช่ไหม ตัวเองคิดว่าหมีจะเลือกตัวเองไหม
แน่นอนนี่เขากำลังทำตัวเองเป็นหมีอยู่ น่าชอบอันนี้เดี๋ยวเชื่อป่ะเดี๋ยวซื้อไปนะแม่งไม่นอนเดี๋ยวแม่งไปนอนในกล่องที่กูซื้อมา สนจังวะ
กลับบ้านเองไม่ใช่หรอ
สวัสดีครับทุกคน
อย่าลืมล้างมือให้สะอาด
ล้างมือนะคะหนู
ไม่เขามองไว้แค่อันแค่นี้ก็พอ
ฮะ
อันเล็กๆอ่ะ
ให้ซื้ออันเล็กๆนี่นะห
อือัหือ
ดคิดถึงบ้างถ้าสัตว์อยู่จะอึดอัดขนาดไหน
ซื้ออะไร
พูดมาได้ยังไง
นี่ไงชั้นเนี้ยเล็ก
โอ้
พูดมาได้ยังไงใช่ป่ะ
ไม่เกรงใจพวกเรา
คนเลี้ยงอยู่บ้านใหญ่แต่สัตว์เลี้ยงอยู่เล็กๆคุณพูดออกมาได้ยังไง
ๆอะไรกันเนี่ยทุกคน
อะไรนะ
ดูดิเขาบอกให้ซื้ออันเล็กนะไม่ใช่ดูใส่หัวทุกคน
สายทางบ้าน
ใส่หัวทั้งคนไม่ใช่
แอลกอฮอล์เกรด
มันให้เขายกลงมาได้ไหม
เอามาเลย
พี่มาคิดว่าไหนถ้าให้มาร์คเลือกให้มาเลือกไหนมันเหมือนกันดิ
สองห้องมึงจะทำความสะอาดยังไงให้มันไปขี้ข้างในประเด็นนะ
มันไม่เคยขี้ที่อื่นนะเนี่ยเดี๋ยวเรา
ไม่ใช่สายแมว
เอาอัน 2,000 เลยสำหรับคนไม่ใช่สายแมวว่าซื้ออะไรนะครับ
ทุก
ถูกๆนะสายแมวถูกเสมอไม่ใช่สายแมวแต่ถูกหมด
ซื้อเลย
แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
เตรียมพร้อมนะนี่คือไม่ใช่สายแมว
นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่สายแมวนะ
เดี๋ยวเห็นอีกทีนะทุกคนคือแมวไม่อยู่กับผมไม่อยู่กับแฟนผมอยู่กับพี่
สั่งไปเลย
ไปจัดไป
บอกไปเลย
เลือกก่อน
โนด
เท้าก็เลยถามเขาว่ารู้จักเธอไหมเขาบอกรู้จัก
ขอถ่ายรูปหน่อย
แล้วไม่รู้เขาคือใคร
เราผมเป็นแฟนคลับพี่
แฟนคลับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้
มีแนะนำแบบว่าคอนโดแมวได้ไหม
คอนโดแมวเหรอ
หรือม้าทำอะไรอยู่
ถามว่าแมวชอบอะไรที่สุด
อ๋อนี่คือใช้
มาแอบมาหา
ถามจะแอบ
ตัวช่วย
ข้อมูล
มาหาตัวช่วยมาหาตัวช่วยฉันจะ
อ๋อ
ถ้าเป็นของเล่นก็จะมีตัวไอ้อย่างเงี้ยครับ
ได้ชนะพวกเธอไงจ๊ะ แมวชอบอะไรที่สุดถามจากกูรู
ก็จะเป็นแนวพวกเบ็ดตกเงี้ยครับอันนี้จะขายดี
แล้วพี่มีหมดแล้วว่าเบ็ดตกแล้วนี่คืออะไร
อ่าใช่
อะไรวะเนี่ย
เออน่ารัก
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นของเล่นหมอนข้างครับ
หมอนข้างเอาไว้ทำอะไร
ใช่ครับมีแคทนิปในตัว
แมวหรือหมาใช้แมวเอาไว้กอด
แมวครับผมอันนี้ของเล่นแมวหมดเลย
อันนี้มีเรื่องนี้มา <laughs> มันเป็นที่ปลอกคอแมว
ขาดมันเขียนไอ้นี่ขาด
เอาแบบว่า
นี่ขาด
ชัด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 
ขาด
เฮ้ยมีเป็นผู้ชายแล้วหน้ามันก็คงแบบ
เป็นไร
และนี่ครับทุกคนเตรียมตัวสำหรับ สงกรานต์สายย่อ มาต้องชอบแน่นอนทุกคน ไป
ตอนนี้มีของที่มาเลือกแล้วก็เลือก
ใช่ใช่คือวันนี้เนี่ยนอกจากซื้อของให้หมีแล้วเนี่ยเราจะซื้อของให้หมาที่บ้านด้วยเพราะน้องผมก็รักหมาเขาก็ซื้อมาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะดูน้อยใจ
เอาต้นไม้ป่าป้าไปล่อมันก็ได
เปิดได้แล้วเหรอ
้ธรรมชาติ
มันไม่มันแมว
เนี่ยนี่อะไรตะเกียบ
ไอ้ลูกชิ้นเนี่ย
แต่ละคน
เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะสมมติว่าถ้ามันขาดใช่ไหม
ไม้มันสั้นไปหรือเปล่า
แต่มันไม่มีเสียงนะ
ก็ยังเหลือ 2 ลูกไงแต่มันแข็งมากเลย
ไม่จุดห้า
ซื้อแบบว่าช่วยใจร้าวประหยัดหมดเลย
คนบอกไม่ได้ไป
บอกไม่ประหยัดเลยแล้วเรามีอย่างที่บ้านเรามีไหม
เรามีที่ขนเล็บอันเล็กแต่
ไม่ใช่อันนี้แบบจับมันนั่งไงนั่งแล้วถ่ายรูปไง
อ๋อเป็นราชา
เออเป็นราชาไงเขาเป็นปรินซ์ด้วยเหรอ
อันนี้เราเป็นทาสเต็มตัวเลยให้มันเป็นราชาด้วยเอาดิเอามาหยิบไปดิ
เป็นราชาหนูมีสีอะไรที่มันแมนแมนหน่อยไหมหนู
อย่าขัดแม่เดี๋ยวมันไม่ได้นอนในบ้าน แทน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 แล้วนี่คือคอนโดแมวของเรานะครับทุกคน เห็นเราต้องอยากเล่นแบบแน่นอนทุกคน มีที่นอนด้วยนี่มีที่นอนด้วยเฮ้เฮ้ โอเคครับทุกคนก็สำหรับการเปย์น้องหมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับว่าเจ้าคอนโดสุดน่ารักนี้จะเป็นยังไงเฮ้ยแล้วของเล่นอันไหนที่มันจะเล่นด้วยเจอกัน ทันทะรันทันแทนทะรันทันทันและนี่คือคอนโดของหมี เป็นไงใหญ่ไหมทุกคนอลังการงานสร้างมากบอกว่า
เอา พังแล้วพังแล้ว
เอาพังเชี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว คือผมบอกเลยครับผมว่าถ้าหมีเห็นเนี่ยจะต้องอยากเล่นแน่นอนครับเนี่ยชั้นล่างนะดูชั้นล่างนะทุกคนมีนี่มีเปรย์ด้วยครับพอเนี่ยอย่างงี้ปุ๊บ มีห้อง โอ้ ดูแล้วอึดอัดมากเหมาะกับการให้หมีเข้าอยู่มากๆเลยครับแฮะหลังจากนั้นเราก็เจอ แล้วก็เจอนี้ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอลองทดสอบไหนดูซิว่าเต้าหมีจะชอบเล่นไหม ตึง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 จุบโชว์คนดูหนึ่งดอกจุบโชว์คนดูหนึ่งดอก อะไรวะที่ไม่มีกล้องมันขึ้นดูนะเราเอาตั้งแต่ชั้นบนเลยไหมเอาชั้นบนสุดเลยแกคือราชาเจ้าหมี
มันฝืนเกินไหม
แพะ
จะลงได้หรือเปล่าว่ามันกลัวความสูงแล้วล่ะ
ดมอยู่
ไงยังไงแกว่งได้แกว่งได้นี่นี่ อะไร นี่ไง นี่ไง ไอ้มึงใจเย็นมึง
มันคันฟันมันคันฟัน
อ๋อมีครับคือกูให้มึงเกี่ยวไม่ใช่กัดไอเวร มึงผิดวัตถุประสงค์มากอ่ะลองเปลี่ยนชั้นดูลองเปลี่ยนชั้นดูเมย์อย่าเพิ่งกัดไอหมีกูเพิ่งซื้อมา <laughs> ลองก่อน อ่ะลองดูอ่ะลองดูห้องนี้ห้องนอน นี่ลองดูห้องเป็นไงชอบป่ะ ชอบป่ะอ้าว อ้าว
มันจะโดดแน่เลยอ่ะ
อ้าว อ้าว อ้าวอย่าเล่นอันเก่าอย่าเล่นอันเก่าเล่นอันใหม่สิเล่นอันใหม่สิลูกเล่นอันใหม่นี่นี่นี่ นี่มีเปมีเปด้วยมีเปด้วยมีเปด้วยอึ๊บ เอ๊ะ ตึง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  ต้องไปเล่นสิ ทุกคนครับตอนนี้เหมือนเจอปัญหาตรงที่ว่าหัวน็อตนะครับผมมันโผล่มาเงี้ยมีวิธีแบบว่านอกจากไขให้มันสุดมีวิธีปิดไหมเพื่อให้แบบมันไม่ไปเกี่ยวเพราะว่าเนี่ยดูแล้วหมีมันเห็นน็อตอะไรแข็งๆแล้วมาดูมันอยากกัด ใครมีวิธีคอมเมนต์บอกนะผม คือไม่อยากมีแมวฟันหักครับ ไหนๆเราก็ซื้อคอนโดแมวทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะทำการทดสอบว่าคนสามารถมุดผ่านได้ไหม มันจะได้จริงเหรอวะ ได้เห็นปะมันจะไม่ยากอะไร ออกมาดิออกมาดิ เดี๋ยวต้องไปด้านข้างเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเท้าอย่าไปเท้า
แมว
อ่ะ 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 ทาดาแล้วนี่ก็คือของเล่นที่ป้าผมซื้อมานะผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะชอบอันไหนมากที่สุดนะครับผมอันนี้เป็น ไม้ดึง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 แต่อันนี้ก็ ไอ้นี่ไม่น่าชอบชัวร์ส่วนอันนี้ก็เป็นปลอกคอนะครับผมและสุดท้ายที่ฝนเล็บแมวแบบราชา ด้านในจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้โหแล้วของเล่นอันแรกนะครับผมของแม่ผมนะฮะเรียบร้อย อยู่อย่างราชา
น่ารักแล้วนะ
ไงเป็นไงครับดีใจไหมครับ
ดีใจสิจ้า แหม
และนี่คือของเล่นชิ้นแรกนะครับที่ทางเราได้เอามาโชว์น้องหมีนะผมเรียบร้อย
ตกลงหมาม้าชนะเลิศใช่ไหม
อย่าเพิ่งสิของคนอื่นยังไม่ได้ลุยเลย
ดูเด็มันลึกมันขึ้นมาเรื่อยเองดูเด็มันนั่งแล้วมันน่ารักมาล่ะ
โอ้โหนี่คือเล่นคนเดียวนี่คือยุ่ยเลยนะ <laughs> คนเดียวยุ่ยเลย อยู่อย่างราชาไม่ใช่ละ เฮ้ยเขายิงว่ะไม่มีใครตอบผมทุกคนเลย คนไม่มีใครตอบผมเลยก็สามารถเดินมาหาที่ ซุ้มของผีเดียวเลยนะครับโอ้มีปลามีใส่ด้วยดิ้นรนแบบนี้เนี่ยต้องตึงแน่นอน ฉลาดนะหมีมึงชอบของคนนี้ด้วยนะถ้าชอบคนนี้ก็ได้หลายอย่าง
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมว่าหมีจะชอบ ปลอกคออันนี้หรือเปล่านะผมโอเคทุกคนมา เตอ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  เป็นงานศพ
เออใช่
เอาเพลงงานศพเหรอ
เออ
ไม่ได้แช่งนะไม่ได้แช่งไม่รู้จริงไม่รู้จริงมาใส่นะเราต้องอะไรเงี้ย
ใส่เลยเดี๋ยวมันดิ้น
ว่าเอ๊ะ
อึ๊บเฮ้ย ชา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 
ดูหน้ามันดิ
ชา ชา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  ชาชาชา ชา
หน้ามันดิ
ชาชาชาชอบปะว้าวเหมือนโดเรมอนเนี่ยโดเรมอนเนี่ยลองดูมันเดิน
คุณเหนื่อย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงดูเหมือนแบบอยู่ฮาวายอะ
หล่อเท่อยู่
ตึ๊ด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 อันนี้เต้นอยู่นะเต้นอยู่ไม่ได้ไม่ชอบนะ
จะเอาออกจะเอาออก
ชอบไหมชอบไหมครับชอบไหม
มึงพูดเพราะไปมันก็ไม่รู้หรอก
ต้องใช้เวลาให้มันชิน
ก็มันพยายามไงมันพยายามอยู่ไง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวลองออกดูสิดูนะเอาออกมันจะเล่นไหม
เล่นเส
เอามา
ไม่แต่เฮียว่ามันอึดอัดคอมันนะ
อ่ะถือคอก็ได้ลองดูใส่อีกรอบ
หนีแล้ว
นี่ครับ
อย่านะเจ้ามนุษย์ ไม่เอาแล้วไม่ชอบ
โอเคไม่ชอบนะผมสรุปคืออันนี้ไม่ work ในการเอามาสวมนะผมแต่สุดท้ายเอามาเล่น work อยู่นี่
เอาไปแขวนเลยดิ เม
นะครับครับนักกายกรรมหมีตัวนี้จะสามารถโดดขึ้นคอนโดแมวได้หรือไม่ยังไงดียังไงดี เล็งนานแล้วเนี่ยเล็งนานเนี่ย เฮ้
เอาเอ้ยเอ้ย
ยเอาว่ะ
เหมือนเรียกสิงโตป่ะ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งตุ้งแช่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 ตุ้งตุ้ง
ไงวะ
ไหน
เมื่อกี้มันอยู่
โอ้
เมื่อกี้ไม้ไม่ดูมันกระโดดสูงปี๊ดเลยอ่ะ
เฮ้ย ไปนะผมเป็นของน้องผมนะมันคืออะไรเอามาโชว์ดิ วันนี้มึงแค่อยากได้มั้ยดูหน้าหมีไม่ได้มีความอยากเล่นด้วยเลยเฮ้ยเอาวะ เอาวะเฮ้ยเอาวะ เหมือนอยากรู้ว่าคืออะไร ไปแล้วไอ้เนี่ยยังของกระจอกจังวะ เอาละครับและผู้ชนะเลิศได้แก่ แม่ใจร้าวครับผม นะผมก็ขอมอบโล่นะครับผมนะธาตุเบอร์หนึ่งนะผมของหมีให้ <laughs> ติดอันนี้มากเลย
อยู่เป็นด้วยนะ เจ้าหมีอยู่ให้เป็นนะจ๊ะเนื้อให้ใจเราพักผ่อนด้วย
ไม่ได้พักของมึงเนี่ย ท้ายมึงก็เป็นทาสกูทาสของเล่นกูไงเอาเล่นสิพอกูถ่ายมึงไม่เล่นซื้อมาแพงไม่เล่นเลย นั่นแหละเอากัดให้แม่งขาดเลยนี่
มีมันก็ดีนะ ไม่มีอะไรมีแมวตัวเองไม่
ทำไมมันง่วงขนาดนี้นะ ไอ้ใจร้าวแม่งก็เสียงโคตรดังเลย จะนอนหลับเต็มอิ่มได้ไหมเนี่ย แต่เล่นทั้งวันแล้วนะ มันก็ต้องนอนนะ
อาฮ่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 าสุดท้ายแกก็ชอบห้องของฉันใช่ไหมเจ้าหมีแน่นอนเพราะมันโคตรสบายและฉันรู้ว่าแกชอบไปแอบในมุมโง่ๆยังไงล่ะไปซื้ออันนี้มายังไงล่ะ นี่แหละค่อยรู้สึกคุ้มค่าหน่อย ทุกคนแล้วผมดีใจมากทุกคนกับการที่แบบว่าหมีเนี่ยมันชอบคอนโดแมวนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเตือนมาเยอะมากว่าซื้อทำไมซื้อไปสุดท้ายมันก็ไปเล่นพวกแบบว่ากล่องหรือแบบตามรังตามรูอะไรของมันเองแต่ผมรู้สึกว่าคือเราเห็นแล้วเราอยากได้ทุกคนเนี่ยหรือว่ามันเป็นก้าวแรกของการเป็นทาสแมวคือเราอยากได้ไงเราก็เลยซื้อสนองนี้ตัวเองกลายว่าสุดท้ายมันก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีแม้ว่าอาจจะต้องใช้ลูกเล่นในการล่อมันบ้างอะไรบ้างแต่ถือว่าออกมาได้สุดยอดผม <laughs> มันจะไม่อยากเล่นได้ไงวะกูยังอยากเล่นเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการเปย์น้องหมีนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะยังไงถ้าอยากเห็นคลิปอะไรกับน้องหมีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนวันนี้ก็เราก็ได้คอนโดกับของเล่นหมีมาเยอะแยะมากมายนะครับเล่นบ้างก็จะมาเล่นบ้างไม่ใช่เอาแต่นอนไม่ใช่เอาไปเล่นรังโอเคทุกคนเจอกันครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใจร้าวกับ อะไรมึงให้บอกให้กูปากเลยเลยเจอกันครับบ๊ายบายทุกคน โชว์จุ๊บหนึ่งทีจุ๊บหนึ่งดอก
มันเพิ่งเลียไข่นะ
เพลงนั้นโดนเลยสิ
อ๋อมันโดดไม่ถึง
ค่อยๆปีนค่อยๆปีนเอาชัวร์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  ว้า
เราไม่ใกล้กูไม่ใกล้กูไม่ใกล้กูมันยังไม่เห็นกู
โย
มันเล่น
เออ
ยังไม่รู้ว่าหมูเป็นใคร
งูอยู่บนหัวมึงเลย
สมศรีสมศรีเรียกเขาว่าสมศรี จำสมศรีได้ไหมไว้
อ้าว
ตบมือเลย หมีบอกก็มาดิครับ ชุดกลัวบ้างได้ไหม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเล่นไปเลยเล่นไปเลยนี่นะมาบอลเสร็จว้าวนั่งทีดีไหมมาบอล